สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิมเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิมเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งของเรานี่เองนะคะ อยู่ที่ดงอัลติสนะคะ เป็นรถที่ขายดีเป็นอันดับหนึ่งของบริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ คุณลูกค้า ตอนนี้นะคะมีโตโยต้าอัลติสเข้ามาเยอะมากๆนะคะ ประมาณ สามสิบ กว่าคันเลยนะคะ พิงจะมารีวิวรถที่ลดราคาลงมานะคะ คุณลูกค้าบอกได้เลยว่าคันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนะคะ ตอนนี้ลดราคาลงมาแล้วนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉมมาในเชนด้วยนะคะ เป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ คุณลูกค้าจดปลายปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉมมาในเชนมาแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะลดราคาลงมานะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าเครดิตดีพิงบอกได้เลยว่าออกรถศูนย์บาทกันได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ รีบเลยนะคะ รีบเข้ามาดูรถตัวจริงนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ หรือนะคะสอบถามรายละเอียดกันเข้ามากันได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ โลโก้ตรงกลางนะคะ จะเป็นโลโก้โตโยต้านะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ หนึ่งสามสี่สี่ นะคะ กระจังหน้าด้านล่างนะคะ จับได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วนะคะ จะได้เป็นกระจังหน้าสีดำนะคะ ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ มาพร้อมกับไฟ daytime running light ด้วยนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้แม็กขอบ สิบหก นะคะ ในแม็กแท้เดิมจากโรงงานเลยนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบ ทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ ในส่วนของมือจับนะคะ ก็จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วย ตัดด้วยขอบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ได้เป็นกระจกแท้เดิมจากโรงงานนะคะ มือจับด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะ จะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ตัดด้วยขอบโครเมียมนะคะ คุณลูกค้า ในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างนะคะ แล้วก็มีโลโก้ของเขานี่เลย Corolla Altis นะคะ คุณลูกค้าโลโก้โตโยต้าอยู่นะคะ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะได้เป็นบอดี้เดิมๆเลยนะคะ ได้สีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สาวกอัลติสห้ามพลาดกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาแล้วนะคะ เพชรยนต์ลดราคานะคะ คันนี้ลดราคาเหลืออยู่เพียงแค่ สี่แส นหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ยังไม่ติดจองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะรีบเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันเลยว่าคันนี้เขามีออปชันอะไรกันบ้างนะคะ คุณลูกค้าตามพิมพ์มาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะ ก็จะได้เป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ มือจับนะคะจะเป็นแบบโครเมียมตัดด้วยสีเบจนะคะ ข้างๆนี่เลยนะคะ มีช่องใส่เอกสารวางแก้วน้ำขวดน้ำได้นะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นปุ่ม push start นะคะและแล้วก็ได้เป็นกระจกพับไฟฟ้านะคะ คุณลูกค้าพวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าได้เป็นเลขไมล์แท้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับจอทัชสกรีนนะคะ แล้วก็ได้เป็นใส่เครื่องเล่น ซี ดี ได้นะคะ คุณลูกค้าได้เป็น แอร์ อนาล็อกนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้เจ็ดสปีดแล้วนะคะ คุณลูกค้าช่องตรงกลางเขามีที่วางแก้วน้ำมาให้ด้วยนะคะ เบาะหนังสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำสวยๆแบบนี้เลยนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขานะคะ จะเป็นสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ คุณลูกค้าพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Altis ของเรานะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ คุณลูกค้าในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าพื้นที่ภายในกว้างขวางนะคะ นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมนะคะ ได้เป็นพรมสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้ายังไม่พอนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มีที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองมาให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับกระเป๋าจิงโจ้ที่อยู่ด้านข้างมาให้นะคะในส่วนของเบาะนะคะ คุณลูกค้าเบาะหนังสีเบจนะคะ ดูแลง่ายนะคะทำความสะอาดง่ายนะคะ นั่งเย็นสบายแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าออปชั่นฟังก์ชันครบเครื่องจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉมมาได้เชนมาแล้วนะคะ คุณลูกค้าเพชรยนต์ลดราคาเหลือเพียงแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีนะคะ ลูกค้าฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถนะคะ สอบถามรายละเอียดกันได้นะคะ ต่างจังหวัดออกได้มีไฟแนนซ์วิ่งเส้นนะคะ ส่งรถสไลด์ฟรีด้วยนะคะ คุณลูกค้ากับโปรโมชั่นดีๆนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณลูกค้าโปรโมชั่นดีๆเลยนะคะ เพชรยนต์ มีเสนอให้กับคุณลูกค้าเดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ พิงจะแจ้งกับโปรโมชั่นดีๆ ให้กับคุณลูกค้าได้ทราบเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าสังเกตได้ว่าริ้วรอยต่างๆนะคะ ไม่มีเลยนะคะ มีแอร์แบ็กนะคะ เจ็ดใบนะคะ รอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าริ้วรอยต่างๆ ไม่มีนะคะ เรา รถของเรานะคะคัดเกรด เอ ทุกคันเลยนะคะรับประกันเรื่องรถแน่นอนนะคะไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะได้เป็นบอดี้เดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้ามาดูในส่วนของตัวน็อตกันบ้างนะคะคุณลูกค้าน็อตเดิมนะคะไม่เคยขยับออกจากที่นะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะยางก็ได้เป็นยางเดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ด้านข้างนะคะมีที่ใส่แก้วน้ำนะคะแล้วก็ใส่เอกสารมาให้ด้วยนะคะมือจับแบบโครเมียมนะคะตัดด้วยสีเบจแล้วก็สีเทานะคะคุณลูกค้าทำให้ตัวรถนี่คือดูสวยมากขึ้นนะคะคุณลูกค้ามาดูในส่วนของผู้โดยสารกันเลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารนะคะก็ ผู้โดยสารเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระกันเลยนะคะพื้นที่ของเขากว้างขวาง นะคะสามารถบรรจุสินค้าต่างๆนานาได้เลยนะคะคุณลูกค้าอุปกรณ์ของเขาครบเครื่องแน่นอนนะคะ มาพร้อมกับยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานนะคะถุงเครื่องมือนะคะแม่แรงต่างๆนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะคุณลูกค้าแล้วก็นี่เลยนะคะซีลยางก้านมะพร้าวนะคะเดิมๆเลยนะคะคุณลูกค้ารถของเราคือรับประกันแน่นอนนะคะไม่มีการชนหนัก นะคะคุณลูกค้าพื้นที่นี่คือกว้างขวางมากสามารถบรรจุสินค้าต่างๆนานาได้เลยนะคะคุณลูกค้าริ้วรอยขอโทษด้วยนะคะริ้วรอยต่างๆด้านหลังไม่มีนะคะคุณลูกค้ายางก็ได้เป็นยางเดิมๆนะคะคุณลูกค้า นี่เลยนะคะไม่ขาดไม่ถลอกนะคะตัวน็อตนะคะน็อตเดิมนะคะไม่เคยขยับรอยเม็ดอาร์ตนะคะคุณลูกค้าน็อตเดิมไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะฝั่งหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะน็อตเดิมนะคะไม่เคยขยับออกจากที่นะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะคุณลูกค้ามาพร้อมกับไฟสองป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะหนึ่งสามสี่สี่นะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะคุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ Toyota Altis คันนี้นะคะมาดูรถกันได้เลยนะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะคะเดี๋ยวพิงจะพาไปดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะมาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะคุณลูกค้าสังเกตได้จากตัวน็อตต่างๆนะคะรอยเม็ดอาร์ตนะคะคุณลูกค้าตัวน็อตนะคะแล้วก็แต่รอยแต้มสีจากตัวตัวน็อตเลยนะคะคุณลูกค้าแบตเตอรี่ก็ใหม่ๆกันเลยทีเดียวนะคะคานเดิมตรงแท้จากโรงงานนะคะตรงคานสังเกตได้จากจุกยางนะคะตัวน็อตรอยเม็ดอาร์ตนะคะน็อตเดิมนะคะไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะคุณลูกค้ารอยแต้มสีเดิมแท้จากโรงงานนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo วี วี ที ไอ นะคะขนาด หนึ่งจุดหก นะคะภายในห้องเครื่องไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะมาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมๆกันเลยนะคะรอยเม็ดอาร์ตต่างๆนะคะสติกเกอร์มอกนะคะคุณลูกค้า คือรถของเรานี่คือรับประกันแน่นอนไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเป็นสีนะคะ มี warranty จากบริษัทอีก สามสิบ วันด้วย ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะคะ จะมีการเช็คของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์แอร์ไฟแบตเตอรี่ของเหลวทุกอย่างนะคะ เราเช็คให้เรียบร้อยกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ
เป็นยังไงค่ะ
ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจ Toyota Altis นะคะ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบหก คันนี้นะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉมมาเชฟมาแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลดราคาลงมาแล้วนะคะ คุณลูกค้ามีเพียงแค่ หนึ่ง คันเท่านั้นเองนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้เลขไมล์วิ่งอยู่เพียงแค่ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่งของเรานี่เองนะคะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ คุณลูกค้าเช่นขับฟรี เก้าสิบ วันนะคะ คุณลูกค้าส่งรถสไลด์ฟรีทั่วประเทศนะคะ มีไฟแนนซ์วิ่งเส้นนะคะ ต่างจังหวัดออกได้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ ผ่อนสูงสุดได้ เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจโตโยต้าอัลติสคันนี้นะคะ ก็ติดต่อมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ ศูนย์แปดสอง นะคะ เจ็ดศูนย์สี่ สามสองห้าสาม นะคะ เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า สามร้อยห้าสิบ คันกันเลยทีเดียวนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่ออัปเดตรถเข้าใหม่ของบริษัทเพชรยนต์นะคะ และพิงจะมารีวิวอัปเดตรถเข้าใหม่คันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ